สวัสดีทุกคนด้วยค่ะ วันนี้มาในตรีมสีแดง เย้ ก็เป็น skill สีแดงทั้งหมดเลยนะคะ แล้วก็ใส่ชุดสีแดงหมดเลย เย้ เป็นยังไง บอกเลยว่าเกมนี้มาโหดมาตึงแน่นอนค่ะ เข้าไปดูในเกมกันเลย สวัสดีค่ะ ก็วันนี้นะคะ มาในธีมสีแดงนะคะ ทุกคนเป็นสีแดงและเราเป็น skill เด็ก rank สีแดงนั่นเองทุกคน วันนี้แบบไม่มี skill กดเลย วันนี้ไม่มี skill กดเลยค่ะทุกคนบอกเลยว่าโหดมากมากมากเลย โอเค มาค่ะ กระโดดมานะคะ เดี๋ยวขออนุญาตเก็บของก่อนละกันนะคะ และวันนี้จะเล่นแต่ skin ปืนสีแดง แต่ตอนนี้นะคะ ขอยิงก่อนต้นเกมนะคะ เพราะว่านี่คือ rank นะคะ <laughs> ต้องยิงก่อนทุกคน เดี๋ยวไม่ได้ที่หนึ่งเดี๋ยวไม่ได้ที่หนึ่งนะคะ โอเค ดูคนก่อน แล้วเขาเปิดเรามานัดหนึ่งแล้วก็หายไปเลยทุกคน แง่หายไปไหน โอ้นี่ไง นี่ไง นี่ไง จุก จุก จุกแบบดิจิทัล มาดิ เป็นไง เจอจุกไปอ้าไม่จุกเลย เอ้าแล้วเขาซ้ำเราเลย เพื่อนซ้ำให้เราหน่อย สวยหมดตี้พอดูดิ เพื่อนเติมช้าปะ เอ้ย ไม่ใช่เติมค่ะ เขาเรียกว่า เพื่อนแบบว่าซ้อนช้า <laughs> เพื่อนเติมช้าเฉย วันนี้ไม่มี skill กดนะคะ แล้วก็บอกเลยว่า ขอโทษจริงๆนะคะ ตัดแบบช่วงนี้ตัดคลิปสั้นนะคะ เยอะมากเลยนะคะ ก็ขอให้ทุกคนอย่าลืมกดติดตามไว้นะคะ จะได้เห็นคลิปสั้นนะ อยากให้ทุกคนดูคลิปสั้นเยอะๆค่ะ บอกเลยว่าคลิปสั้นนะคะ สนุกมากนะคะ ลงทุกวันเลยนะ คลิปยาวนะคะ จะพยายามลงวันเว้นวัน จะพยายามเลยนะ สาธุ โอเค <laughs> แล้วก็ใกล้จะวาเลนไทน์แล้วนะคะ เราต้องมีคลิปวาเลนไทน์เลยแบบนี้ โอเคค่ะ เก็บของอะไรให้เรียบร้อยเลยละกันนะคะ อันนี้เป็นถ่ายไว้ก่อนที่นารูโตะจะหมดนะคะ ก็คือถ่ายปุ๊บเลยนารูโตะหมดวันถัดไปเลย <laughs> ทุกคนประมาณนี้นะคะ ก็กำลังรอ patch ใหม่เข้านะคะ patch ใหม่น่าจะเข้าประมาณเดือนนี้นะคะ ประมาณกลางๆเดือนปะใช่ไหม น่าจะใช่นะคะก็ patch ใหม่มีอะไรบ้างไปดูในคลิปสั้นได้เลยนะคะผม เย้ มาสีแดงวันนี้นะคะ มี skin ปืน1อันแล้วนะคะ ที่เป็นสีแดงนะคะ เป็นน้องไบสันนะคะแล้วก็นี่ค่ะ เรียบร้อย skin ปืน2อันของเรา เย้ น้องไบสันนะคะ แล้วก็น้อง M4 ค่ะ สีแดงแรงลิส ว้า เป็นยังไงกันบ้างวันตรุษจีนได้อั่งเปากันเยอะไหมคะ นี่ เราไม่ได้เลยทุกคนเศร้ามากเลยแง่ อะค่ะ ก็วิ่งเก็บของไปเรื่อยๆเลยแล้วกันนะคะ นี่แต่ว่ายากมากเลยทุกคนแบบว่าหาคนยากมาก เล่นแรงนะคะ ถ้าเจอก็คือเจอเยอะมากเลยเยอะแบบเยอะเลยอะแต่ว่าถ้าไม่เจอก็คือแบบไม่เจอเลย มีใครเป็นบ้าง นี่ค่ะ อยากจะขี่รถจังเลยรถสีแดง <laughs> ว้าวบนเขายิงค่ะแบบนี้ หลบก่อนหลบก่อนแอบแอบโอ๊ยโอ๊ยยิงแล้วได้ไงโปโป โอ้โหดูดิหมวกเกือบแตกทุกคนเขาโปอ่ะเขายิงแล้วได้ไง โอเคน้องเราก็ขึ้นไปให้แล้วนะคะ ขึ้นไปเข้าหลังให้นะคะ เข้าหลังแล้วยิ้มอ่อน <laughs> โอเค โอเคเพื่อนน้องเรายิงสแกนไปแล้วนะคะ ไม่มี เพื่อนๆเราแบบว่าวันนี้มาเป็นงานอยู่ ก็เป็นตี้เดิมเลยค่ะ คนเดิมๆเลย เพราะว่าแบบไม่ค่อยได้เล่นกับใครเลยนะคะ เพราะว่าถ้าแบบหาเป็นงานอย่างนี้มันก็หายากนิดนึงนะ แต่รับคนเข้าแคนอยู่นะคะ ใครอยากเข้าแคนก็ทักบ้านฟ้ามาเลยค่ะ นี่มาดมของสักนิดหน่อย มีก่อสามด้วยตรงนั้น ก่อสามก่อสาม มีใครเปิดแบบแนะนำของแบบเราเปล่า เราชอบนะ แนะนำของอ่ะ ก็คือแบบว่าเขาจะแนะนำของให้นะคะ แล้วเราก็ไปเก็บตามที่เขาแนะนำเลย ก็ประมาณนี้นะคะ เดี๋ยวซื้อของให้เรียบร้อยก่อน สโคป4นะคะ แล้วก็เก็บเสียง โอเค เรียบร้อยค่ะ ไปกันต่อ ตอนนี้เราต้องไปกันแล้วค่ะ ไปหาคนกันต่อนะคะ นี่ แล้ววันนี้แดงทั้งตัว ว่ายตายแล้วกระทะไม่แดงนี่หว่า แย่แล้วทุกคน กระทะไม่แดง นี่ ไม่เป็นไรค่ะ ขออภัย สีแบบไฟไฟละกันนะ กระทะสีไฟ <laughs> โอเคค่ะ และก็ โอ้โห skill แบบนี้นะคะ บอกเลยว่า skill เราเนี่ยเป็น skill แบบ skill เด็ก rank นะคะ เด็ก rank เด็ก rank รุนแรงมาก เจอยิง สวย ครับผม นั่นน่ะ มีคนอยู่ข้างล่างด้วย เมื่อกี้มีคนอยู่ข้างล่างด้วย อ้าว ไปไหนแล้ว ไปไหนละ อยู่ตรงเนี้ยเมื่อกี้ อ้าว ไปไหนแล้ว <laughs> ไปไหนแล้ววะทุกคน เนี่ยเห็นอยู่ข้างล่างตรงเนี้ย ตรงนี้ปะ ไม่ใช่ ไม่ถึงค่ะ skill ไปไม่ถึง ดูแป๊บ เอ๊ะ อุ้ยน่าจะไปได้ไม่ไกลนะ ทำไมไปไวจัง ใช่หรอ ไม่มีเท้าด้วย
Wow.
ใช่หรอ เอ้า ทำไมเขาไปไวจุง กำ <laughs> กำเลยถึงกับกำเลยค่ะ เข้าไปไวจุงทำไมเข้าไปไวจุง ฝั่งนู้นเหรอ ไม่มี เอ้า ทุกคนเขาหายสาบสูญช่วยด้วย หายไปไหนอะ ว้ายแย่จัง โอเคค่ะ ก็เดี๋ยวโหนสลิงไปนะคะ ไปอีกเมืองหนึ่งดีกว่า เมืองนี้ไม่มีคนละ มีคนเมื่อกี้แหละ แต่ไม่รู้อยู่ไหน ไปค่ะ เดี๋ยวไปอีกเมืองหนึ่ง มีไอวอลนะคะ เห็นอ๋อ ข้างบนเหรอ ข้างบนยิงเราเหรอ เฮ้ย แล้วก็มีไอวอลมีข้างล่างนะคะ น่าจะข้างบนยิงนะคะเมื่อกี้ หามุมก่อนค่ะ หามุม หามุม นี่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  โอ้โห บอกเลย M4 M4 ไม่แรงเท่าฟาร์มาร์นะ เนาะ ทุกคนคิดว่าเหมือนกันไหมคะ รู้สึกแบบว่า อ่ะ อยู่ไหม ไม่เห็นแล้ว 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 หายไปแล้ว ตุยแล้วปะ ตุยแล้วมั้ง นอนมั้ง ไม่แน่ใจค่ะ เอานอนมั้ง ว่าหรือตุยวะ โอเคค่ะ เดี๋ยวดันไปนะคะ มันมีอีกค่ะ มีอีกในเมืองมีอีกนะ นี่นี่นี่เฮ้ย เราโดนใครก็ไม่รู้ยิงอ่ะ โห เกือบตุยทุกคน ใจเย็นนะ <laughs> ก็คือ กระทะแตกเลยค่ะเมื่อกี้ <laughs> กระทะแตกเลย ไม่รู้อยู่ไหน อ๋อ ข้างบนน่าจะตุยแล้วนะคะ ข้างหลังมีเข้าปะ กลัวนะเนี่ย อยู่ตรงกลางเชียร์ นี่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  โอ้โห M4 แบบ โอ้ M4 แรงน้อยมากทุกคน ยิงสแกนไปค่ะ มีค่ะ ในบ้านหนึ่งคนนะคะ แล้วก็ตรงเพื่อนหนึ่งคน คนนั้นน่าจะตุยแล้วนะคะ อยู่ทางซ้ายนะคะ เขาเรียกว่าในเมืองค่ะ ในเมือง จริงๆ ตอนแรกก็เหมือนจะอยู่ในบ้านเนาะ ประมาณนี้ค่ะ วิ่งไป เขาน่าจะไปชุบนะ น่าจะใช่ แต่ไม่รู้ว่าชุบที่ไหน ที่ไหนนะ ชุบที่ไหนนะ มีปะ ตรงนี้ โอเค โอเค ไปค่ะ ได้กระทะอันใหม่มาแล้ว ตีไปหนึ่งที่ ได้กระทะอันใหม่มาแล้ว ไป เก็บเหรียญ เขาหายไปไหนแล้วอะ ตรงนี้หรอ เอ้า เขาหายไวจุง ทำไมช่วงนี้ไม่เจอคนเลยคะ หายหมดเลยอะ เศร้ามาก แย่มาก ซ่อมก่อไปครับ วงบีบแหละทุกคน ตอนนี้เราอยู่แบบขอบวงเลยค่ะ ถ้าบีบนะ ขับรถหาคนกันดีกว่า พาเพื่อนไปคนหนึ่งก่อน พาเพื่อนไปคนหนึ่ง <laughs> โอเค ไม่กล้าไปคนเดียว ตอนนั้นนะคะ มันมีคนแบบเหมือนจะชุบอยู่เนาะ เราเห็นเราก็เลยไปกัน ไปเลย เจอแน่ อยู่นี่ อยู่นี่ เรียบร้อย โอ้ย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 เอ้าชุบทำไมอ่ะ มีตั้งสองคน สวยอะค่ะ ดี จังหวะนี้อีกคนนึงค่ะ โอ้แล้วไม่มีพุ่งด้วย สวย อ๋อ ตุยหมดแล้ว โอเค เอ๊ะเปิดมาไม่มีใคร <laughs> เฮ้ย <laughs> ตลกอ่ะ โอ้ติดกล่อง <laughs> คือแบบว่า มาอย่างไวนะคะ แต่ว่า ลืมไปว่าไม่มีพุ่งไป <laughs> มีแต่เคลลี่ น้องเคลลี่วิ่งตาม อ้าว เพื่อนล้ม ไปช่วยเพื่อนค่ะ ไปกัน เพื่อน เพื่อนโดนใครยิงอ่ะ โอเค เดี๋ยวหาที่ประมาณนี้นะคะ ขึ้นคอนเทนเนอร์ตรงนี้ แล้วเราจะสูงกว่า แล้วเราจะยิงได้ ยิงได้เหรอ ได้มั้ง เอ้า เพื่อนโดนค่ะ ตั้งไอ้วอลให้เพื่อนแป๊บ อ๋อ เดี๋ยว โดนเราเฉยเลย แล้วเพื่อนเป็นไรย่อๆกันหมดเลย <laughs> เพื่อนย่อๆกันหมดเลยทุกคน พันยาก่อน ข้างบนอ่ะไม่แน่ใจว่าตุยยัง โอเค เกาะเกือบแตกอ่ะทุกคน ได้มาแล้วค่ะ ฟาร์มาส รู้สึกว่าต้องเปลี่ยนปืนนะคะ รู้สึกว่า M4 แบบ บ่ได้ มันบ่ได้ <laughs> เข้าใจไหมทุกคนว่ามันบ่ได้ <laughs> โอเค ดันขึ้นมาตรงนี้นะคะ ตีไป วิ่งไปค่ะ น่าจะทางขวานะคะ นี่มีคนอยู่ทางขวาล่างเขาค่ะ เราอยู่ตรงนี้เราก็ได้เปรียบอยู่นะ แต่เดี๋ยววงมันก็บีบเนาะ โอเคค่ะ เราต้องหาที่ที่ได้เปรียบอะ แต่เราต้องอยู่ที่สูง นี่ไงข้างล่างนี้ อ้าวเดี๋ยวเพื่อนเราโดน อ้าวเดี๋ยว เราขอโทษเพื่อน <laughs> จะกดพุ่งอะ จริงนะ เราจะกดพุ่งแต่ลืมไปว่าเราไม่มีพุ่งทุกคน นี่ค่ะ เนี่ยค่ะ นี่เป็นไงวะ บอกแล้วว่าฟาร์มาแต่ของจริง M4 มันต้องลากหัวอะ มันถึงจะแบบแรงนะ ฟาร์มาสนี่คืออัดตัวตึ้ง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 เลยอะ ทุกคนนะคะ อยู่ไหนนะ น่าจะอยู่ในบ้านนะคะ นี่นี่จุดสีส้มๆเห็นปะ โอเค ยิง ยิง นี่ เรียบร้อยค่ะ เข้าหัวแดงๆเลย damage ก็ต้องแดงด้วย โอเค เพื่อนยิงฝั่งซ้ายนะคะ โอ้ยตกใจหมดเลย อยู่นี่เลย นี่เลย นี่เลย นี่ damage แดงๆครับ เย่ โอเค น่าจะข้างบนนะคะ ที่เหลือ ไม่ชอบเก็บเสียงเลยรู้ปะ พันยาซ่อมเกาะให้เรียบร้อยนะคะ ก่อนที่เราจะไปแบบ ไปดันเขา เขาเรียกว่าอะไร ไปหาเขา คือใส่เก็บเสียงแล้วเรารู้สึกว่าแบบ โอ้โห เสียงมันแบบ เรารู้สึกว่า damage มันลดลงดีจริงนะ มีใครรู้สึกแบบเราปะ มันใส่ได้เป็นบางปืนจริงๆนะ โอเค เขาไม่เห็นค่ะ เขาไม่เห็นค่ะ แบบนี้ไปเลยค่ะ ไป เรียบร้อย อุ้ยข้างบนจะยิงเรา ใจเย็นเพื่อน เราคุยกันได้ ต้องเกาะ เรียบร้อย เรียบร้อยค่ะ ไปค่ะ ตามเลย โอเค เก็บของ เก็บของ ว้า มาดู ใครยิงเรา อ๋อ ฝั่งนู้นน่ะ ตุยเลย โอ้โห ยิงหัวด้วย เขาเล่นโปร <laughs> เราเล่นทุกคน เขาน่าจะยืนเล็งเราอะเมื่อกี้เรายืนเก็บของด้วยอะเราไม่เห็นคนเนี้ยเมื่อกี้ โอเค มาค่ะ เราเกิดมาใหม่แล้วทุกคน มาเลยมาเลย พุ่งไปเลยค่ะ เหลือ10คนนะคะ โอ๊ย เพื่อนเราล้มไป1แล้ว เรียบร้อย นี่เดี๋ยวเรามาช่วยเพื่อนตรงนี้ก่อน เราไปเก็บของเราดีกว่า โอ้โห ดูเพื่อนเราดิ ตั้งไอ้วอลปิดก่อน ปิดก่อนนะ ว้าย เพื่อนอย่าเพิ่งยิงเรา <laughs> ดูดิ คือเขามาจากไหนก็ไม่รู้ เขาลงมาจากข้างบนแน่เลย น่าจะใช่ทุกคน เขาลงมาจากข้างบน แล้วเพื่อนยิงใครกันข้างล่างล่ะคะ ขออนุญาตพันยาก่อนนะเพื่อนนะ ดูแลเราด้วย ฝากดูแลเราด้วย ใช่ไหมคะ โอเค เอาเก็บปืนผิดค่ะ เอา เพื่อนเป็นไร เหลืออีก2คนสุดท้ายนะคะ น่าจะอยู่ข้างล่างด้านซ้ายนะคะ กับเพื่อน บ้านนั่นแหละ โอเค เราจะยิงก่อน ตรงนี้ ไม่ได้ค่ะ ต้องวิ่งลงไป เนาะ เขาไม่น่าจะออกมา อุ้ย นี่ไง เขาพันยาอยู่ข้างในค่ะ ถ้าเรายิงเขาเจ็บแล้วแน่เลย ไปค่ะ เดี๋ยวดูตรงหน้าต่างยิงได้ไหมหน้าต่าง เฮ้ย ทางขวาก็มี นี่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  นี่นี่นี่ โอ้ แล้วเขาหลบพอดีอะค่ะ ไปไหนแล้วอะ ไปไหนแล้ว ตรงนี้หรือเปล่า ว้าว ตกใจหมดเลย เอ้ย นี่ไง อ้า แล้วดูก่อนเราดิทุกคน ก่อนเราแบบเหลือน้อยนิดมากเลยอะ เพื่อนมากองกัน ไอวอลหมดแล้ว โอ้ย ดูก่อนเราดิก่อนเราน้อยนิดมาก เนี่ยค่ะ ไป ไปกัน เขาน่าจะอยู่นี้ โอเค ยิง เฮ้ย เดี๋ยว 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 นี่ เรียบร้อยทุกคน โหดมาก เย้ แล้วเสื้อตัวนี้แบบมีอันนี้ด้วยนะเนี่ย เอฟเฟกต์นะคะ โหดมาก เย้ ยังไม่ master เลย <laughs> เย้ ขอบคุณทุกคนมากนะคะ ที่ดูคลิปเรามาถึงตอนนี้เลยนะคะ แล้วก็ ซินเจียยู่หนีซินนี้หัวใจกันนะคะ แล้วเจอกันคลิปต่อไปคลิปวาเลนไทน์นะคะผม บ๊ายบาย เย้